สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติยืนยันแล้วว่ายังไงกุนขแมร์ก็ต้องเกิดในซีเกมครั้งนี้ ไม่สนใจว่าใครหน้าไหนจะมาแบน ซึ่งเรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันครับ ไป
ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดี สวัสดี พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คน มาพบกับสมจิต ละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 130 ส่วน EP ที่ 129 นั้น สมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับสาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าน้องมิ้น น้องมิ้นได้มาอยู่ประเทศไทยเพื่อทำงานเป็นเวลา 3 ปีกว่าๆ แล้วนะครับ และในระยะเวลา 3 ปีนั้นทำให้เธอได้เปลี่ยนตัวเองไปมาก ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอ ความเชื่อ มุมมอง แนวความคิดต่างๆ นะครับ ทำให้เธอเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อก่อนได้ เพราะคนไทยนั่นเองนะครับ และใน EP นี้สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติยืนยันแล้วว่ายังไงกุนขแมร์ก็ต้องเกิดในซีเกมครั้งนี้ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้ สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่า สมจิตจะมานำเสนอ 3 ประเด็นด้วยกัน 1 เกี่ยวกับแฟนๆ ของกุนขแมร์นะครับ รวมใจกันรีพอร์ตเพจของพี่บัวขาว เพื่อหวังที่จะปิดเพจดังกล่าวนั้น 2 ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกุนขแมร์ที่ทางสหพันธ์ยืนยันแล้วว่ายังไงก็ต้องเกิด และ 3 ก็จะเป็นมุมมองของชาวไทยนั่นเอง และสุดท้ายก็จะเป็นมุมมองของสมจิตนะครับ และต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สมจิตจะมาเสนอในวันนี้ จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เราต้องไปติดตามดูกัน ไป เพจดังนะครับ กัมพูชา History and Culture หรือว่า ฮาริ คัมบูเจนดรา โพสต์ขอบคุณแฟนๆ ชาวไทยที่อุตส่าห์สละเวลาคอมเมนต์ หลังจากเพจนี้ระดมพลกดรีพอร์ตนะครับ เพื่อหวังที่จะปิดเพจ Facebook บัญชาเมฆยิม บัวขาว บัญชาเมฆ กำปั้นขวัญใจชาวไทยที่มียอดผู้ติดตามรวมๆ แล้ว 5 ล้าน follower โดยใจความระบุว่า ขอบคุณแฟนชาวไทยทุกๆ คนที่เสียเวลามาแสดงความคิดเห็นในเพจของฉัน ฉันภูมิใจที่มีคุณเป็นแฟน ขอบคุณสยามและไทยที่สนับสนุนวัฒนธรรมกัมพูชาตลอดมา เรารักคุณนะครับ อย่างไรก็ตามบรรดาแฟนมวยชาวไทยนะครับ บางส่วนมองว่านี่คือสงครามประสาท และมองว่าไม่ใช่คำพูดที่ตรงกับทางที่เพจดังกล่าวนี้ระบุไว้ โดยเชื่อว่าเป็นการประชดประชันมากกว่านั่นเอง สำหรับมหกรรมกีฬาซีเกม 2023 ครั้งที่ 32 จัดขึ้นที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้ แต่กระนั้นนะครับ มีรายงานว่าทางเจ้าภาพกัมพูชาอาจจะสร้างหมู่บ้านนักกีฬาไม่ทัน โดยได้เตรียมใช้ทาวน์เฮาส์ 3 ชั้น เป็นหมู่บ้านนักกีฬาแทนนะครับผม จนล่าสุดนะครับ 2 วันก่อน พี่บัวขาวเจ้าของเพจบัญจแมกยิ้ม ต้องโพสต์ข้อความช่วยเหลือจากพี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก โดยระบุข้อความว่า Dear Mark Zuckerberg, our Facebook page has been reported a lot lately. Please help us. #SaveBuakhao นะครับ ถ้าจะแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่า ถึงมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหลังๆมานี้ เพจของเราโดน report เยอะ ช่วยเราด้วย ตามโดย #SaveBuakhao นั่นเองนะครับผม และต่อไปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนแรงมากๆ เกี่ยวกับกุนขแมร์ ภายหลังที่ IFMA ได้ออกมายืนยันแล้วว่า ประเทศที่เป็นสมาชิกของ IFMA จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์อย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันครับ ซึ่งทางประเทศกัมพูชาเจ้าภาพยังแสดงจุดยืนว่าจะไม่ขอใช้ชื่อของมวยไทยในการแข่งขันหนนี้ โดยจะใช้ชื่อว่ากุนขแมร์ที่ถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทน ซึ่งแม้จะคัดค้านจากสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า IFMA ที่ออกมาประกาศสั่งแบนนะครับทุกชาติหากเข้าร่วมในการแข่งขันก่อนหน้านี้ และทำให้หลายๆชาติลังเลว่าจะส่งทัพนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้หรือไม่ แต่ทางด้านกัมพูชาก็ยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันต่อไปตามเดิม ล่าสุดสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติหรือว่า KIF ได้ออกมาสยบข่าวลือการล่มแผนการจัดการแข่งขันในซีเกมหนนี้ โดยการเผยชื่อสมาชิกทั้ง 6 ชาติ ที่ตอบรับการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ แบบไม่กลัวการโดนแบนจาก IFMA พร้อมข้อความว่า กัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ตอบรับการเข้าร่วม และมาเลเซียที่เตรียมส่งชื่อเร็วๆนี้ ประเทศทั้งหมดคือสมาชิกของสหพันธ์เรา และพวกเขาไม่กลัวการโดนแบนจากใครหน้าไหนทั้งนั้นนะครับผม โดยชาติที่เป็นสมาชิก IFMA ประกอบด้วยมาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทย ในขณะที่กัมพูชา เมียนมา ลาว บรูไน และติมอร์เลสเต ไม่ได้อยู่ในสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ทำให้ไม่ต้องกลัวโทษโดนแบนนะครับ สำหรับกุนขแมร์จะมีการแข่งขันชิงทั้งหมด 19 เหรียญทอง โดยแบ่งออกเป็นเพศชาย 11 รุ่นน้ำหนัก เพศหญิง 6 รุ่นน้ำหนัก และจะเพิ่มประเภทท่ารำคุณครูนะครับ ทั้งชายและหญิงอีกอย่างละ 1 เหรียญ รวมเป็น 19 เหรียญนั่นเองนะครับ ขณะที่การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา เบื้องต้นจะมีการแข่งขัน 36 ชนิดกีฬา และชิงชัยกันทั้งหมด 581 เหรียญทอง ซึ่งถือว่ามากที่สุดในประวัติชาติการแข่งขันกีฬาอาเซียน ต่อกับประเด็นดังกล่าว ก็มีชาวไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้ เขาให้มุมมองว่า มาสุดทางแล้วก็ต้องไปให้สุด ต่อๆ ครับ สู้ๆ ครับเขมร สู้ๆ ครับชาติในอาเซียน ที่พักนักกีฬา การเดินทางของนักกีฬา ความปลอดภัยของนักกีฬา ความเป็นอยู่ของนักกีฬา การลงทุนที่ทำลงไปแล้วมันคุ้มค่าไหม มันได้คุ้มกับที่เสียไปไหม แต่ละประเทศก็ต้องคิดให้หนักๆ เก็บตัวไปแข่งขันเอเชียนเกมดีกว่าไหม อบต. ซีเกมมันไม่คุ้มนะครับ นี่ก็คือมุมมองแรก มาต่อที่มุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่า หกชาติที่ว่าคือเอาคนในชาติตัวเองมาแต่งชุดเป็นนักกีฬาชาติอื่นสินะ นะครับผม มาอัดท้ายด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้ เขาให้มุมมองว่า ตอนนี้มันห่วงอยู่อย่างเดียว ว่าแต่มันจะจัดได้ไหม ที่พักนักกีฬาก็ยังไม่เสร็จ แถมต้องยังขอบริจาคเงินในการแข่งขันอีกต่างหากนะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยนะครับ และสำหรับความคิดเห็นของชาวไทยคนสุดท้ายนะครับ ที่พูดถึงการเปิดบริจาคเพื่อช่วยนักกีฬาในซีเกมของกัมพูชานะครับผม สมจิตมีความคิดเห็นดังต่อไปนี้นะครับ เราไปดูกัน สมจิตเข้าไปส่องดูตอนบ่ายของวันนี้ เห็นว่ายอดบริจาคอยู่ที่ 3,800 เหรียญนะครับ หรือว่า 3,800 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ 128,000 บาท ยังเหลือเวลาอีก 80 วันนับจากวันนี้ไป เรามาดูกันว่าจะได้ตามที่คาดหวังหรือไม่ เพราะการรับบริจาคครั้งนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 1 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 33 ล้านบาท สมจิตเข้าไปดูนะครับ คนที่บริจาคเยอะที่สุดคือคุณสตีเวน แพธ บริจาคอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ นอกจากชาวกัมพูชาก็ยังมีชาวไทยที่ร่วมบริจาคด้วย แต่ส่วนมากก็จะบริจาคเพื่อแนบข้อความว่ามวยไทยคือมวยของไทย ไม่ใช่กุนขแมร์ และซีเกมควรจะจัดกีฬานานาชาติ ไม่ใช่กีฬาพื้นบ้านนะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทย และมุมมองของสมจิตเอง และนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของกุนขแมร์ที่จะจัดขึ้นในซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะครับผม ส่วนพี่ๆ น้องๆ มีมุมมองอย่างไร ที่แตกต่างจากสมจิต และแตกต่างจากชาวไทย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าสมจิตนำเสนอผิดพลาดประการไหน ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ พี่ๆ FC ทั้งหลาย ก่อนจากกันในวันนี้ สมจิตขออวยพรให้พี่ๆ น้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ซื้อได้ขายหมาน ขอให้พี่ๆ น้องๆ จงมีความสุขในชีวิตส่วนตัว ชีวิตครอบครัว และชีวิตการทำงาน วันนี้ก็คือวันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ด้วย ขอให้พี่ๆ น้องๆ จงมีความรักที่มั่นคง ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ขอให้รักกันชั่วกาลนานนะครับ และพี่ๆ คนไหนที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้พบรักแท้เร็วๆ นะครับผม ก่อนจากกันในวันนี้สมจิตขอกล่าวคำว่า Happy Valentine's Day แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันนะครับ